เราจะมาทดสอบไฟฉายสมายชาร์กตัวนี้กันนะคะ ทุกคนว่ามันมีความสว่างขนาดไหนดูนะ อันนี้เห็นไหม สว่างมากเลยทุกคนค่ะเหมือนไฟใต้กบเลย อันนี้คือสว่างมากกว่าไฟใต้กบทั่วไปถึงสามเท่านะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคนค่ะเราชอบมากเลยคือโหมดนี้ เห็นไหมไฟกระพริบแบบนี้นะคะ เวลาที่รถรถชนรถชนอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้จะเป็นโหมดไฟฉุกเฉินค่ะ และก็เวลาที่ไฟดงไฟดับนะทุกคนค่ะเอาตัวนี้ไปค่ะ เห็นไหมสามารถตั้งไว้กลางบ้านได้เลยทุกคนค่ะมันเรียกว่าโหมดสปอตไลท์ค่ะ ตัวนี้ชัดๆแจ่มๆแบบนี้เลย จากไฟมืดๆกลายเป็นไฟสว่างเลยทุกคนค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ จะมีโหมดยิงลำแสงค่ะ ดูนี่นะ จากนี้นะ พอเราดึงไอไฟฉายชไมชักปุ๊บลำแสงสามารถยิงได้นะคะ อันนี้เสาไฟฟ้าแรงต่ำนะคะ ทุกคนคะยิงไปถึงตรงปลาย อ่ะแต่ตัวนี้สามารถยิงไกลไปถึงนู่นเลยทุกคนค่ะสี่สิบเมตรค่ะ อันนี้ยิงลำแสงไกลสี่สิบเมตรนะคะทุกคนค่ะสี่สิบถึงห้าสิบเมตรเลย อ่า ถ้าใครอยากได้นะคะทุกคนค่ะแบงค์แดงมีทอนค่ะตัวนี้ แบงค์แดงมีทอนค่ะ แค่ แปดสิบแปด บาทส่งฟรีนะคะ วันนี้จัดโปร flash sale อยู่ รีบกดเลยจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคนค่ะ เหลือแค่ หนึ่งร้อย เออ เหลือแค่ แปดสิบแปด บาทส่งฟรีรีบกดเลยค่ะในตะกร้า